ธรรมนิยายชุด สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ประพันธ์โดย สุทัสสาอ่อนค้อม เรื่องที่หนึ่ง มักกะลีผล บทที่แปดสิบ เรียนวิปัสสนากรรมฐาน เมื่อพระเจริญกลับมาถึงวัดพรหมบุรี สมภารช่อได้บอกให้ทราบเรื่องที่สมเด็จพระพุทธาจารย์ สังฆมนตรีว่าการปกครองทั่วราชอาณาจักร มีหนังสือแจ้งมายังเจ้าคณะจังหวัดทุกจังหวัด ให้ส่งพระที่จะเป็นอุปัชฌาย์ในอนาคต ไปเข้าอบรมวิปัสสนากรรมฐาน ที่วัดมหาธาตุ เมื่อไปเป็นอุปัชฌาย์จะได้สอนกรรมฐานให้ลูกศิษย์ได้ นอกจากนี้ยังออกระเบียบเฉพาะกิจไว้ว่าภิกษุรูปใดมิได้ผ่านการอบรมวิปัสสนากรรมฐาน จะไม่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นอุปัชฌาย์เพราะขาดคุณสมบัติของการเป็นวิปัสสนาจารย์ เป็นโอกาสดีของเธอแล้วที่จะได้ไปศึกษาหาความรู้เพื่อจะได้เป็นอุปัชฌาย์ต่อไปในโอกาสหน้า สมภารช่อบอกพระเจริญ แต่อายุพรรษาผมยังน้อยนี่ครับหลวงพ่อแค่ห้าพรรษาจะเป็นอุปัชฌาย์ได้ยังไง พระหนุ่มติงเพราะการเป็นอุปัชฌาย์ได้นั้นจะต้องบวชติดต่อกันไม่น้อยกว่าสิบพรรษา ก็ไปเรียนมาเสียก่อนพออายุพรรษาครบเขาก็จะได้พิจารณาแต่งตั้งเธอเพราะมีคุณสมบัติครบถ้วน หลวงพ่อช่ออธิบาย ทำไมหลวงพ่อไม่ส่งรูปที่พรรษาแก่กว่าผมไปล่ะครับผมเกรงว่าจะเป็นการข้ามหน้าข้ามตา พระเจริญแนะนำ ไม่มีใครเหมาะสมเท่าเธอพวกนั้นนะหรือมีแต่ประเภทกินแล้วก็นอนแถมตดกันปูดปาดลั่นกุฏิขืนส่งไปก็ขายหน้าเขาเปล่าๆ หลวงพ่อช่อบ่นจนคนฟังมองเห็นภาพ กระนั้นก็แก้แทนเพื่อนร่วมอารามว่า ไม่เป็นอย่างนั้นทั้งหมดหรอกครับหลวงพ่อที่ดีๆก็ยังมีอยู่หลายรูปหลวงพ่อน่าจะให้เขาไปก่อน เอาเถอะส่งเธอไปก่อนนั่นแหละดีแล้ว รูปอื่นๆค่อยว่ากันทีหลัง ถือว่าเป็นคำสั่งของสมภารห้ามคัดค้าน หลวงพ่อช่อใช้วิธีเผด็จการ ไปอยู่นานไหมครับแล้วจะเดินทางเมื่อไร พระหนุ่มถามเมื่อเห็นว่าไม่มีทางหลีกเลี่ยงเห็นว่าหกเดือนออกเดินทางมะรืนนี้ เรือพงประจักษ์ออกจากท่าเวลาตีห้าตรง เธอไปเตรียมตัวได้แล้วคงมีเวลาไปล่ำลาโยมยายของเธอหรอกนะ ท่านรู้ว่าพระหนุ่มผูกพันกับโยมยายมาก พระเจริญนึกถึงคำพูดของหลวงพ่อในป่าที่ว่าท่านจะได้พบกับอาจารย์ในอีกเจ็ดวันข้างหน้า หรือจะเป็นโอกาสดีของเราที่จะได้พบอาจารย์สอนสติปัฏฐานสี่ อย่างที่หลวงพ่อในป่าท่านบอก ซ่อนความปิติยินดีไว้แล้วถามหลวงพ่อช่อว่า วัดมหาธาตุอยู่ที่ไหนผมยังไม่รู้เลยอยู่ฝั่งบางกอกหรือฝั่งธนบุรีครับ อยู่ฝั่งบางกอกก่อนถึงท่าเตียนเห็นว่าอยู่ใกล้ๆกับท่าพระจันทร์นั่นแหละ ถ้าอย่างนั้นผมนึกออกแล้วอยู่ติดกับท้องสนามหลวงนั่นเอง ผมเคยผ่านบ่อยๆแต่ไม่เคยเข้าไป เป็นวัดใหญ่มากครับหลวงพ่อแล้วผมจะไปอยู่กับใครล่ะ ภิกษุวัยเบญจเพสยังไม่หายกังวล ในหนังสือเขาให้ไปที่คณะห้า อย่าห่วงเรื่องนั้นเลยฉันคิดว่าคงไม่มีปัญหาหรอกขอให้เธอเตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้พร้อมก็แล้วกัน หลวงพ่อส่งผมไปคนเดียวหรือครับผมอยากได้เพื่อนสักคน งั้นก็เอาเณรทองดีไปเป็นเพื่อนแล้วกัน จะได้เอาไว้ใช้สอย ทางโน้นคงไม่ว่าอะไร สมภารช่ออนุญาต เณรทองดีที่พูดติดอ่างหรือครับ คนนั้นแหละแต่ถึงแกจะพูดไม่คล่องก็ทำงานคล่องนะ หรือจะเปลี่ยนเป็นเณรทรงกรดรายนี้พูดคล่องแต่งานไม่ค่อยคล่องสักเท่าไร จะเอาไหมล่ะ ผมคิดว่าเอาเณรทองดีไปดีกว่า เณรทรงกรดฉลาดยังกับกรดผมกลัวจะตามแกไม่ทัน นั่นสิทั้งฉลาดทั้งกะล่อนฉันว่าจะไปทำให้เธอปวดหัวเสียมากกว่า สมภารช่อเห็นด้วยแล้วจึงสั่งอีกว่า ไปบอกเณรทองดีให้รู้ตัวเสียก่อน จะได้มีเวลาไปล่ำลาญาติโยม บอกว่าฉันอนุญาตแล้ว พระหนุ่มจึงกราบสมภารสามครั้งแล้วเดินกลับกุฏิที่พัก เก็บเครื่องอัฐบริขารเข้าที่ทำความสะอาดกุฏิเสร็จแล้วจึงสรงน้ำและครองผ้าอย่างเรียบร้อยตั้งใจว่าจะไปบอกข่าวแก่สามเณรทองดี ซึ่งอยู่กุฏิถัดจากท่านไปสองหลัง เมื่อไปถึงสามเณรวัยสิบสามก็ทักขึ้นก่อน หลวงหลวงพี่กกลับมาตั้งแต่เมื่อเมื่อไร สักพักใหญ่ๆนี่เองพอไปกราบสมภารท่านก็บอกว่าจะส่งหลวงพี่ไปเข้าอบรมกรรมฐานที่บางกอก ได้พักแค่สองคืนมะรืนก็ต้องเดินทางอีกแล้ว พระหนุ่มบ่นไกลๆที่ที่บางบางกอกหรืออววัดอะไรครับ วัดมหาธาตุหลวงพี่จะมาชวนเณรไปอยู่ด้วยไปอยู่บางกอกด้วยกันนะ สามเณรทองดียังไม่เคยไปบางกอกและใฝ่ฝันว่าวันหนึ่งจะได้ไป ครั้นได้ยินที่พระเจริญพูดก็ดีใจเป็นล้นพ้นจริงจริงหรือผมไม่ได้ฝฝันไปนะครับ ก็จริงนะสิอะไรจะฝันกลางวันแสกๆตกลงไปกับหลวงพี่นะสมภารท่านอนุญาตแล้ว เณรทองดีดีใจเหมือนได้แก้วสมแล้วความหวังที่ตั้งไว้ว่าวันหนึ่งตัวฉันนั้นจักไป เยือนบางกอกให้ได้แม้เพียงครั้ง รีบบอกพระหนุ่มว่า ผมผมจะจะไปรับใช้หลวงหลวงพี่นะครับ ขอบใจมากเป็นอันว่าตกลงตามนี้นะมะรืนเรือออกเวลาตีห้าตรงออกจากวัดตีสี่ก็ทันถมเถ ไปจัดการลาญาติโยมเสียให้เรียบร้อยสั่งเสร็จจึงเดินทางไปตลาดปากบางเพื่อไปส่งข่าวโยมยายและโยมพ่อโยมแม่ ท่านจะไปอยู่ต่างถิ่นต่างที่ก็ขอให้รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีจะพูดจะทำอะไรก็ขอให้ตรึกตรองให้รอบคอบเสียก่อนแล้วค่อยพูดค่อยทำอย่าลืมว่าท่านเป็นพระต้องสำรวมให้มากกว่าคฤหัสถ์ โยมยายเทศนอกธรรมาสน์เช่นทุกครั้งที่ท่านมาล่ำลา แม้จะเทศซ้ำๆซากๆหากพระหนุ่มกลับฟังไม่รู้เบื่อผิดกับตอนเป็นเด็กที่ท่านรู้สึกรำคาญนักเมื่อถูกสอน บัดนี้ท่านระลึกเสมอว่าที่เป็นผู้เป็นคนมาได้ทุกวันนี้ก็เพราะมีโยมยายคอยอบรมสั่งสอน กระนั้นก็อดเย้ามิได้ว่า เทศเรื่องใหม่ๆบ้างสิโยมยายเรื่องนี้ฟังมาหลายรอบแล้ว คนอายุเก้าสิบสามหยุดคิดนิดนึงแล้วจึงตอบว่า ตกลงเรื่องใหม่ก็ใหม่ รับรองว่ากันนี้ท่านยังไม่เคยฟังมาก่อนแน่ ตั้งใจฟังนะ โยมจะสอนวิธีคบคนและปฏิบัติต่อคนประเภทต่างๆคนบ้าอย่าถือคนดื้ออย่าสอนคนจรอย่าคบคนประจบอย่ารักคนทักอย่านิ่งคนจริงอย่านายคนอายอย่าล้อคนมาง้อขอโทษอย่าไปโกรธเคืองเขา จำได้หรือเปล่าไหนลองว่าให้โยมฟังสิ พระหลานชายว่าได้ไม่ผิดแม้ตัวเดียว จนโยมยายออกปากชม ความจำท่านดีเหลือเกินต่อไปท่านจะกลายเป็นนักเทศน์ที่มีชื่อเสียง หากโยมไม่ตายเสียก่อนคงจะได้เห็นว่าเป็นอย่างที่โยมยายทำนายไว้หรือไม่ พระหลานชายจึงเย้าว่าโยมยายก็อย่าเพิ่งตายสิจ๊ะอยู่ต่อไปนานๆให้ลูกหลานได้ชื่นใจ โยมก็ตั้งใจว่าจะอยู่ต่อไปจนกว่าจะตายนั่นแหละ คนอายุเก้าสิบสามปีพูดหน้าตาเฉย ดีแล้วโยมยายขอให้สมความตั้งใจนะ อาตมาจะบอกเคล็ดลับให้ว่าทำยังไงถึงจะไม่ตาย ทำยังไงล่ะท่าน คนอายุเก้าสิบสามอยากรู้ ง่ายนิดเดียวก็กินข้าวเข้าไว้กับหายใจเข้าไว้ทำได้สองอย่างนี้รับรองไม่ตาย เวลาอาตมาไปเยี่ยมศพเปิดฝาโลงดูเห็นนอนนิ่งไม่หายใจข้าวปลาก็ไม่ยอมกิน อาตมาพูดด้วยก็ไม่ยอมพูด พูดว่าอย่างไงล่ะ โยมยายถามอย่างนึกสนุก อาตมาก็ว่าโธ่เอ้ยโยมไม่น่าเลยบอกแล้วว่าให้หายใจเข้าไว้กับกินข้าวเข้าไว้ก็ไม่เชื่อเลยต้องมานอนในโลงอย่างนี้ ท่านพูดเสียงสูงเสียงต่ำจนคนฟังอดขำเสียมิได้ นางสาวจำแลงไปก้งจากนอกบ้านมาครั้นเห็นพระน้องชายนั่งอยู่จึงทักทายว่า ไงล่ะท่านเมื่อไรจะสึก กลิ่นเหล้าโชยมากับคำถามพระเจริญจึงตอบว่า คงไม่สึกหรอกประเดี๋ยวจะต้องเมาเช้าเมาเย็นเหมือนคนบางคน แต่มันมีความสุขนะท่านยังไงยังไงก็ดีกว่าบวชเป็นพระแหละข้าวเย็นก็กินไม่ได้เหล้าก็กินไม่ได้อึดอัดตายเลยอยู่อย่างนี้ดีกว่ามีความสุขกว่าเยอะ ความสุขของคนชั่วแต่เป็นความทุกข์ของคนดี คนอายุเก้าสิบสามพูดลอยๆชั่วหรือดีมันก็ต้องตายทุกคนแหละยายไหนๆก็ต้องตายก็ควรจะหาความสุขเข้าไว้ก่อนจริงไหม หล่อนถามพระน้องชาย อาจจะจริงของโยมแต่ไม่จริงของอาตมา พระเจริญตอบ ท่านมาเยี่ยมโยมยายทีไรเป็นได้เห็นพี่สาวอยู่ในสภาพเมาไม้ไม่ได้เรื่องทีนั้น ไม่ผิดกับโยมป้าเหลียนเลยสักนิด ท่านอย่าไปถือนางจำแลงมันเลยคนบ้าอย่าถือคนดื้ออย่าสอน คนเมาก็ไม่ผิดกับคนบ้านางคนนี้มันทั้งบ้าทั้งดื้อขืนสอนไปก็ไร้ประโยชน์อาตมาจะเชื่อโยมยาย อ้อโยมพ่อกับโยมแม่กลับมาพอดี ทิดพองกับแม่จวนเห็นพระลูกชายก็เข้ามากราบ พระหนุ่มถามโยมบิดาและโยมมารดาว่า โยมพ่อกับโยมแม่ไปไหนมาหรือ พาโยมแม่เข้าไปหาหมอที่สุขศาลาท่านมานานแล้วหรือครับ ทิดพองถาม พักใหญ่ๆแล้วโยมแม่ป่วยเป็นอะไรจ๊ะ ถามอย่างเป็นห่วง ก็ปวดหัวตัวร้อนตามปกตินั่นแหละจ้าโยมเป็นคนมีกรรมเบียดเบียนชีวิตสัตว์มามากเลยต้องมาเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่อย่างนี้ พระเจริญนึกถึงตอนที่ท่านเป็นเด็กโยมมารดาของท่านมีลูกถึงสิบคนต้องฆ่าปูปลาเป็ดไก่เลี้ยงลูกๆหากไม่ทำก็จะไม่มีอะไรให้ลูกกิน กว่าลูกจะโตโยมมารดาจึงเบียดเบียนชีวิตสัตว์มาต่อมากต่อมาก ท่านเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนระหว่างกรรมดำกับกรรมขาว การที่โยมมารดากลายเป็นคนขี้โรคก็เพราะกรรมดำ โยมยายอายุยืนสุขภาพแข็งแรงเพราะกรรมขาว นี่กระมังพระพุทธองค์จึงตรัสสอนเวไนยสัตว์ว่า กรรมดำมีวิบากดำกรรมขาวมีวิบากขาว อาตมาจะมาลาโยมพ่อกับโยมแม่ไปเข้าอบรมวิปัสสนากรรมฐานที่บางกอก ท่านบอกโยมบิดาและโยมมารดา ดีครับโยมขออนุโมทนาเมื่อท่านตัดสินใจแน่วแน่ว่าจะถือเพศบรรพชิตตลอดไปก็ต้องศึกษาหาความรู้ในทางธรรมให้ถึงที่สุดคนเราก็เท่านี้แหละครับท่านเกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็ต้องเกิดอีกหากกรรมยังไม่สิ้นชีวิตฆราวาสยากที่จะทำให้สิ้นกรรมได้เพราะต้องทำมาหาเลี้ยงชีพ บรรพชิตมีโอกาสมากกว่าในอันที่จะประพฤติปฏิบัติเพื่อความสิ้นกรรมโยมว่าท่านเดินมาถูกทางแล้ว แต่คนบางคนก็มีกรรมนะครับท่านเกิดมาในครอบครัวที่ดีแต่ทำตัวให้เลวเขาเรียกว่าพวกมาสว่างแต่ไปมืด ทิดพองตั้งใจประชดลูกสาวคนเล็กผู้ซึ่งกลายเป็นคนขี้เหล้าเมายาตั้งแต่ยังสาว ข้าว่านางคนนี้มันน่าจะไปเกิดเป็นลูกนางเหรียญมากกว่าจะได้สมน้ำสมเนื้อกันหน่อย แม่ยายพูดกับลูกเขย ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละไม่น่าจะมาเกิดเป็นลูกผมกับแม่จวนเลยเสียชื่อเสียงวงตระกูลหมด ทิดพองเห็นด้วยกับแม่ยาย สนุกจริงนะสุมหัวกันด่าข้าอยู่คนเดียวประเดี๋ยวแม่ได้เมาอาละวาดไม่รู้ว่าพระว่าโยมหรอก นางสาวจำแรงขู่ ก็ลองดูสิข้าจะได้เอาตะพดเพ่นกระบาลเองให้เลือดชั่วมันออกมาเสียบ้าง ทิดพองไม่ยอมแพ้ลูกสาวเห็นท่าทางเอาจริงของบิดานางสาวจำแรงก็นึกกลัว แม้หล่อนจะโตเป็นสาวอายุเกือบสามสิบก็ยังถูกบิดาตีด้วยไม้ตะพดอยู่บ่อยๆ ตอนเจ็บหล่อนก็คิดว่าจะเลิกเหล้าครั้นพอหายเจ็บมันก็เปรี้ยวปากอยากดื่มอีกแล้วก็มีอันต้องพ่ายแพ้ใจตัวเองอยู่ร่ำไป อย่าไปตีเขาเลยโยมพ่อคนอย่างนี้ขืนตีก็ตายเปล่าๆปล่อยเขาไปตามกรรมเถอะ พระเจริญห้ามโยมบิดา โยมก็พยายามแล้วนะท่านแต่บางครั้งมันก็เหลืออดจริงๆไม่รู้เวรกรรมอะไรถึงได้มามีลูกพาเราพากออย่างนางคนนี้ ทิดพองยังไม่หายโกรธ นางสาวจำแรงจึงลุกขึ้นเดินสะบัดสะบัดออกไป กระนั้นก็กวนโทสะบิดาด้วยการพูดยอกย้อนว่า ถามตัวเองดูสิก็ทำให้ข้าเกิดมาทำไมล่ะยังกับข้าอยากเกิดมาเป็นลูกพ่อนักนี่ ท่านฟังมันสิ นางคนนี้สงสัยจะไม่พ้นนรก คนเป็นพ่อพูดโกรธโกรธอย่าไปถือสาเขาเลยโยมทำให้ใจเศร้าหมองเปล่าๆเอาละอาตมาเห็นจะต้องกลับเสียที จวนเวลาทำวัดเย็นแล้ว เรือพงประจักษ์ใช้เวลาวิ่งสิบสองชั่วโมงจึงถึงบางกอก พระเจริญกับสามเณรทองดีขึ้นจากเรือที่ท่าพระจันทร์แล้วจึงพากันเดินไปยังคณะห้าวัดมหาธาตุ มีพระจากต่างจังหวัดหลายรูปเดินทางมาเข้ารับการอบรม พระที่เป็นเจ้าหน้าที่ต้อนรับขับสู้อย่างดีและได้จัดให้พระเจริญพักห้องเดียวกับสามเณรทองดีเนื่องจากห้องมีจำกัด ท่านเดินทางมาเหนื่อยๆขอให้พักผ่อนตามสบายคืนหนึ่งก่อน พรุ่งนี้หลังจากทำวัดเช้าแล้วจะได้ทำพิธีขอกรรมฐาน พอดีท่านเจ้าคุณอาจารย์ท่านไม่อยู่ไปสอนกรรมฐานที่คุกบางขวางกว่าจะกลับก็ดึก อาจารย์แพงซึ่งมีหน้าที่ต้อนรับและเป็นครูช่วยสอนกรรมฐานประจำคณะห้าบอกพระภิกษุที่เพิ่งมาถึง วันนี้มากันประมาณห้าหกรูป เจ้าคุณอาจารย์ท่านชื่ออะไรครับพระเจริญถาม รู้สึกสะดุดหูตั้งแต่ได้ยินครั้งแรก เดิมท่านชื่อพระมหาโชดกเพิ่งได้รับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระอุดมวิชายานเมื่อเร็วๆนี้ ท่านเป็นเจ้าคณะห้าและเป็นวิปัสสนาจารย์ที่ชำนาญทั้งด้านปริยัติปฏิบัติและปฏิเวท ในประเทศไทยไม่มีใครเทียบเทียมท่านได้ ฟังอาจารย์แพงพรรณนาคุณสมบัติของท่านเจ้าคุณอาจารย์แล้วพระเจริญค่อนข้างแน่ใจว่าจะต้องเป็นบุคคลที่หลวงพ่อในป่าบอกว่าจะเป็นอาจารย์ของท่านพระหนุ่มนึกถึงถ้อยคำของพระในป่าที่ว่าท่านจะได้พบอาจารย์ในอีกเจ็ดวันข้างหน้า จากวันนั้นถึงวันพรุ่งนี้ก็จะครบเจ็ดวันพอดี